วัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ สัปดาห์นี้นะคะวันที่ 25-31 มีนาคมนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ เทพเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ การงานการเงินความรัก การงานได้ไพ่เทพอังคารนะคะ นางสีดา แล้วก็เทพธิดาพระจันทร์ ว้าว ไพ่เฉลิมฉลองขึ้นนะคะ เรื่องที่น่ายินดีข่าวดีเกี่ยวกับการงานนะคะ ใครรองานอยู่เนี่ยนั่งรอนั่งคิดเมื่อไหร่จะได้งานนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้งานนะคะ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ใครที่รองานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานนะคะ คือคุณพร้อมลุยแล้วอะคือแบบคุณพร้อมออกรบมากนะคะ ใครไปขอพร องค์เทพ ใครไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดไว้นะคะ คุณจะได้พรนั้นนะคะ สัปดาห์นี้ข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับการงาน เกี่ยวกับ ผลงานหรืองานที่คุณแบบอยากได้งานนั้น อยากได้งานนี้ อยากได้โปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้นะคะ นั่งรอสวยๆนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้แล้ว ส่วน ช่วงนี้นะคะ คุณมีความคิดหลายอย่างมากนะ มีโปรเจกต์ในหัวเยอะเหมือนกันเนาะ มีแบบนั่งคิดหลายสิ่งหลายอย่าง นะคะ ก็ถ้าคุณได้เริ่มทำลุยนะคะ ขยัน ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จและได้ข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับการงานจริงๆงานดีเฉลิมฉลองนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับการงานนะคะ มีเกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับการงาน งานอะไรที่เกี่ยวกับงานกลางคืนหรืองานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงนะคะ จะดีมากนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปแบบ ออกงานเกี่ยวกับการงานนะคะ งานราตรีอะไรอย่างเงี้ย ราตรีสโมสร ออกงาน <laughs> ช่วงนี้อาจจะออกงานบ่อยด้วยนะคะ ยิ่งออกงาน ยิ่งประสบความสำเร็จนะคะทำงานใดอยู่ถ้าคุณยิ่งขยันยิ่งอดทนสู้นะคะ อนาคตคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เพราะว่าไพ่เทพอังคารเนี่ยเป็นนักรบที่แบบโอ้โหเก่งกล้าสามารถนะคะ ออกลุยออกบู๊คือออกบุญคือแบบลุยงานมากขยันมากนะคะ เลยได้ข่าวดีไง คือแบบพร้อมมากพร้อมลุยข่าวดีมาแล้วนะคะ ผลงานคุณจะเป็นที่แบบ ติดตา เห็นคนเห็นผลงานคุณอะประมาณนี้นะคะ ที่ทางกลับกันนะคะ เหมือนนางสีดาเนี่ย เขานั่งนิ่งๆนะคะ มีความคิดหลายอย่างนะคะ จริงๆไพ่ขึ้นเนี่ย2ใบขนาบข้างเกี่ยวกับไพ่ขยันไพ่ลุย แบบวิ่งชนลุยทำงานเลย ไพ่นี้เฉลิมฉลองข่าวดี แต่คุณเหมือนนั่งนิ่งๆอ่ะ เหมือนแบบ ยังทำไม่ได้ยังไม่อยากทำก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงดีล่ะ มีเกณฑ์เดินทางนะคะ อาจจะแบบเกี่ยวหรือเปล่าว่างานที่เดินทางไม่อยากทำก็เป็นไปได้ ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ต้องเดินทาง คือลักษณะว่าช่วงนี้เนี่ย คุณคิดอะไรยังไงแล้วมันเป็นไปตามนั้นด้วยนะ เพราะว่าไพ่นางสีดาเหมือนแบบ มันอยู่ในความคิดอะ อยู่ในความคิด คิด อยากจะได้งานเดี๋ยวมันก็ได้ ไม่อยากเดินทางหรือยังไม่อยากทำได้งานแล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มสัปดาห์นี้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ คือได้งานแล้วรู้แล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มอาทิตย์นี้ก็เป็นไปได้ เพราะว่า ข่าวดีเฉลิมฉลองเรื่องที่น่ายินดีมาแล้ว แต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะยังไม่ได้เริ่มนะคะ แต่ใจคุณพร้อมลุย ประมาณนี้นะ ส่วนการเงินนะคะ พญาราชสีห์ รจนากระสังทอง นางสีดา มาอีกแล้วนะคะ นางสีดามา ตอกย้ำช่วงนี้อาจจะต้องมีความนิ่งด้วยนะ คือเหมือนแบบ โอ้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การงานอย่าไปทะเลาะกับใครนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยให้คุณนิ่งเข้าไว้ เป็นไปเกณฑ์นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่เนี้ยนักรบอะ เหมือนถ้าคุณไปทะเลาะอะไรเกี่ยวกับการงาน มันจะทำให้คุณ เหนื่อยเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นนิ่งๆเข้าไว้อย่าไปทะเลาะกับใครในที่ทำงานนะคะ ส่วนการเงินก็นิ่งเหมือนกัน นิ่งๆเข้าไว้นะคะ <laughs> การเงินนิ่งๆนะ คุณมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเงินการใช้ชีวิตในสัปดาห์นี้มีความสับสน มีความแบบไม่แน่ใจไม่มั่นใจเงินจะพอไหมเงินจะไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ไพ่นางสีดาเขานั่งๆนิ่งๆเนี่ย คือเงินมันก็มีนะคะ เหมือนคุณคิดเป็นคุณรู้จักใช้เงินน่ะ ถ้าคุณจัดสรรดีๆ คุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องสับสนวุ่นวายใจนะคะ ประคับประคองหรือช่วงนี้เงินก็ทรงๆอยู่ตัว พูดแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่คุณจะวิตกกังวลมีความสับสนไปเองนะคะ แต่จริงๆน่าจะมีเงินพอใช้อ่ะ เอาจริงๆ เพราะพญาราชสีห์เนี่ย เป็นความวิตกกังวลหรือจะมีสถานการณ์บางอย่างที่คุณต้องเสียเงินก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อาจจะแบบเกณฑ์เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศเป็นได้นะคะ ก็เลยต้องใช้เงินก็เลยวิตกกังวลเนาะ ก็จัดสรรดีๆนะคะ คิดจัดสรร นิ่งๆ ทรงๆ ประคับประคองการใช้เงิน ประมาณนี้เนาะ แหมแม่หมอก็นะไพ่อ่านยากเหลือเกิน <laughs> ต่อไปความรักนะคะ ความรักพระพิฆเนศทรงหนูนะคะ พระนางสุพรรณมัจฉาพญาครุฑกับนางกากีไพ่สองใบนี้เกี่ยวกับการเดินทาง การท่องเที่ยวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ที่คุณวิตกกังวลเกี่ยวกับการเงินเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้แบบ ครอบครัวพากันไปเที่ยว เพราะว่าไพ่ใบแรกพระพิฆเนศทรงหนูความรักของครอบครัวครอบครัวใหญ่ แล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยวการแบบบินเนี่ยบินคู่บินไปพากันไปเที่ยวอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ และแต่ว่ามันก็มีประเด็นด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังประเด็นของมือที่3เข้ามาด้วยเหมือนกันเนาะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็คิดถึงครอบครัวไว้เป็นหลักนะคะ รักกันดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้พระนางสุพรรณมัจฉาเป็นไพ่ที่แบบ ต้องการความรักความเอาใจใส่ดูแล ถ้าต่างคนไม่ต่างไม่ดูแลหรือคุณไม่ดูแลเขา ก็ เป็นไปได้เหมือนกันที่จะแบบไปหาคนที่ดูแลละเขาข้างนอกได้เหมือนกันก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีคนแอบชอบแอบรักคุณอยู่ฮู้ คนโสดนะคนโสดมีเกณฑ์แบบ แอบรักแอบชอบนะคะ คือ เกณฑ์เจอจากการเดินทางการท่องเที่ยวหรือหน้าที่การงานก็เป็นไปได้นะคะ ประมาณนี้เลยแต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยครอบครัวมีอิทธิพล นะคะหรือคุณมีความสับสนไม่แน่ใจว่าเอ๊ยยังไงดีหรือคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็พิจารณาได้นะคะเพราะว่าคนนั้นเขาก็ดูแลคุณดีต่อไปในอนาคตเหมือนกันนะคะเหมือนแบบรักมาก ลุ่มหลง <laughs> รักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะดูแลคุณอย่างดีนะคะเป็นคนที่แบบ น่าจะ มีตำแหน่งหรือมียศพอสมควรหรือว่าเป็นคนที่เก่งธุรกิจก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าไพ่พระพิฆเนศเนี่ยคือคนที่เก่งคนที่ประสบความสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จธุรกิจหน้าที่การงานดีนะคะ ประมาณนี้คนโสดนะคะก็พิจารณาได้นะคะคนที่เข้ามาในสัปดาห์นี้แต่ก็ระมัดระวังเหมือนกันนะคะถ้าเขามีคู่อยู่แล้วก็อย่าไปยุ่งเนาะ ประมาณนี้นะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ